มาแล้ว มาแล้ว มีไซส์ไหมตัวนี้ นี่ ตีวัดอัดเยอะ โอ้ ตีวัดอัดเยอะ มีไซส์ครับผม มานาโอเวนซีนะครับ วันนี้ Cool Zaa มาเอาปลาช่อนนะครับผมตีวัดอัดเยอะนะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดูไซส์นะครับผม ดูไซส์ก่อนนะ จะถึงหรือเปล่านะครับผม มา วัดกันเลยนะครับผม นี่นะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานนะ กติกานะครับผมต้องขานหมายเลขก่อนนะครับ Cool Zaa ได้หมายเลข V0116 นะครับผมนี่ครับ V0116 ครับ วัดบนเรือไปเลย ถึงหรือเปล่า โอ้ย เอ็นเทเลสหล่นลงน้ำ มา ตีวัดอัดเยอะ ของ Cool Zaa ตีวัดอัดเยอะมาชมตัวนี้ปลาช่อนนะครับผม <laughs> มาลุ้นพร้อมกัน FC นะครับพร้อมกับน้าโอเว่นซี ไป นะครับตามกติกา นี่นะครับผม เดี๋ยว gripper ออกให้นะ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น ปลาป่านะครับปลาช่อนป่านะครับผมปลาจร หัวนะครับผม มาไล่มาเรื่อยๆครับไล่มาครับ <laughs> 45นะครับผมโอ้โห Cool Zaa ได้นะครับ57นะ อีกแล้วนะครับผม ขาดอีกประมาณ12นะนาโอเว่น แม่เป็นกิจกรรมที่เสียว สนุกสยิวทุกรสชาติ ขอบคุณครับ